โอเค สวัสดีท่านด้วยนะครับ คลิปนี้มาดูหัวคัสซี isuzu FR210 กันบ้าง หลังจากที่ดูรถเสร็จที่ว่าประกอบเสร็จมาหลายคลิปแล้ว ก็วันนี้เราก็มาดูกันว่าก่อน ที่จะเป็นแบบ รถคันสวยๆนี่ ก่อนหน้านั้น มีสภาพเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่คือสภาพรถที่รอการประกอบนะครับ สภาพรถที่ออกจากตัว ออกจากศูนย์ตัวถังมีแค่ตัวถัง ล้อต่อตัวถังนะครับ มีแค่คัสซี มีแค่หัวคัสซีคันนี้ก็เป็นช่วงยาวเลย อันนี้เป็น isuzu FR210 นะครับ isuzu FR210 บรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณ ดูรอบก่อนนะครับ คันนี้ก็มารอต่อตัวถัง จากอึ้งวนไต่ isuzu ตอนนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่เลย ตัวใหม่ก็จะเป็นกระจังหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ กระจังหน้าก็เป็นคีบๆแบบนี้ ส่วนตัวเก่าก็จะเป็นแบบเป็นลายช่องตาราง นะครับ ซึ่งเวลากันชน อันนี้เวลาแบบ ลูกค้าเอาไปต่อนะครับ เอาไปต่อรถบางคนเขาส่วนใหญ่เขาจะแบบ ยื่นนะครับ ยื่นกันชนออกมาออกหน้าหน่อย แล้วก็ยื่นลงให้มันเตี้ยบ้าง บางคนก็แบบเอาไปเสริมบันไดชายล่างก็กลายเป็นบันไดสองขั้น ก็ดูเตี้ยหน่อยครับ เสริมชายล่างบันไดล่างบันไดสองขั้นนะ สวยเลย ช่วงยาวมากคันนี้ ตัวแม็กทอก็มีนะครับ แม็กทอกนี่คือเป็นตัวที่วิ่งดินเลย สเปควิ่งดิน ประตูหน้าล็อกอยู่หรือเปล่า ล็อกอยู่ ฝั่งคนขับน่าจะไม่เหลือ ฝั่งนี้เปิดได้เปล่าเอ่ย โอเค ฝั่งนี้เปิดได้ ดูฝั่งนี้กันนะครับ อันนี้คือภายในของ FR 210 นะครับ พวงมาลัยตัวใหม่ หน้าปัดตัวใหม่ ส่วนตัวผมชอบหน้าปัดมาก หน้าปัดมันสวยจริงๆ ชอบครับ ภายในผมว่าก็เรียบๆโอเคดี ผมชอบโทนเนี้ย พวงมาลัยก็พอได้ครับ พอได้อยู่ ก็คือแต่ว่าพวกเนี้ยเวลาการใช้งานจริงๆอ่ะเขาก็ดูกันที่ กำลังสมรรถนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหลือๆกับชื่อเสียงของ 4HK1 210 แรงม้าครับ กำลังเหลือๆเลยอันนี้ ต้องบอกว่า ตัวเนี้ยที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาใช้เครื่องตัวเนี้ย 4HK1 แต่ที่ญี่ปุ่นเขาเป็นเครื่อง twin turbo เป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะครับ ก็ตัวนั้นจะปั่นได้ 240 ม้า ในไทยเนี่ย รถบางคันเขาก็ลงกันแล้วนะ อย่างพวก isuzu พวก L 120นะครับ พวก L 120 พวกไอหัวการ์ตูนตัวเก่าอะครับ ก็ยกตัวเดิมออก แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่คอมเลย 4HK1 twin turbo 240 แรงม้าเขาเยอะจริงๆนะ 4HK นี่เขาก็มีตั้งแต่100 150 175 190 แล้ว210 ในสเปคไทยนะครับ ถ้า รถญี่ปุ่นรถนอกก็ ดีดไปยัน240นู่นแหละ ถังลม นี่คือระบบเบรกนะครับ Air over Hydraulic เรียกสั้นง่ายๆก็คือเบรกน้ำนั่นแหละ <laughs> ช่วงยาวหน่อย อันนี้ต่อ เป็นกระบะกำลังดีครับ ช่วงมันยาว ในอู่ตอนนี้มีต่ออยู่หลายคันอยู่นะครับ เดี๋ยวพอรถออกเดี๋ยวเราพาดู จะพาดูกันบ้างว่าเวลาต่อออกมาแล้วจะสวยขนาดไหน ซึ่งตอนนี้มีรอต่ออยู่หลายคันอยู่นะ เท่าที่เข้าไปเดินดูมาเมื่อกี้ นี่ครับ มิติรถประมาณนี้ ถังน้ำมัน100 ลิตรนะครับ ถังน้ำมัน100 ลิตร เกียร์เดินหน้า6เกียร์ครับ ถอยหลัง1เกียร์ เครื่อง4ยนต์4สูบ 4HK 1 4HK 4สูบ 6HK 6สูบ ก็ isuzu นี่จำนวนกระบอกสูบนี่เขาจะบอกใน รุ่นเครื่องชื่อเครื่องสำเร็จเลยครับ 4HK 6HK 6UZ 4SL 6BG ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกรุ่นๆมาเลย อ๋อเพจของ isuzu อยู่ตรงนู้นซึ่งทางนู้นประตูล็อกด้วยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่ต้องดูก็ได้ ตอนนี้ isuzu ได้ข่าวว่าเขามีโปรดีแล้วนี่ ส่วนตัวนี่แบบไม่ได้อวยนะแต่ผมเอาจริงผมก็ชอบ isuzu นะครับเพราะว่า คือตั้งแต่เด็กอ่ะผมก็ใช้ isuzu ตั้งแต่เด็กเลยเมื่อก่อนที่บ้านผมก็มี isuzu ลักกี้ คือแบบ ก็คือแบบเป็นไงเราแบบฝังใจกับ isuzu อ่ะ <laughs> เอาตรง นี่ฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูหัวนู้นกัน อันนี้ก็ isuzu อันนี้คือเขาเอามารอต่อตัวถังนะครับ อันนี้ก็จะ มี หมวกวางไว้อยู่ซึ่งอันนี้เขาก็รอประกอบใส่รถ อันนี้ก็เป็นหัว210เหมือนกัน ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเปิดได้ด้วย นี่นะครับ 4HK1 FR ชัดกีตาร์ อ๋อคันนี้ใช่ไหมอันนี้หัวของพี่ชัด จำนวนเฟืองท้ายอะรอบเฟืองท้ายอะ isuzu เขาจะมีบอกตรงเฟืองท้ายเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องก้มหาดูที่ว่าตรงไหน เดี๋ยวก้มหาดูก่อน เรามาหาคันนี้กัน ว่าเจอหรือเปล่าวันนั้นลองหารอบหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่เห็นว่าอยู่หน้าระฆัง ผมก็มองหาไม่เจอ ไม่รู้เขาต่อไว้ตรงไหนนะ พยายามมองหาอยู่ ไม่เจอ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ดูในรูปนี่คือว่าเขาแบบเป็นแบบเลขตอกมาเลยอ่ะจะเห็นเลยว่าเห็นรอบ เฟืองท้ายเลย โอเค ก็ นี่คือคลิปพาดู หัวกระสี isuzu นะครับ isuzu FR210 เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพามาดูอะไรอีกแต่แน่นอนว่า เดี๋ยวจะพามาดูตอนรถเสร็จว่าจะมี สภาพเป็นไงบ้างสวยขนาดไหนหล่อขนาดไหนนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ